สวัสดีครับวันนี้จะมา วัด อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าไตแอก ไตแอกหรือไทแอกนี่แหละเครื่องทำน้ำอุ่น ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันมันถ้ามันเสียนะครับ มันเสียมันจะ เป็นยังไงอย่างเงี้ย แต่ว่า มันจะมีเครื่องไตแอก มีสามขา มันจะมีสามขานะครับอันนี้จะมีขามันจะ ขาจะไม่เท่ากัน สามขานะครับสองขาจะเหมือนกัน อีกอีกขาอีกขาหนึ่งก็จะเล็กกว่านี่ ขานี้จะเล็กกว่ากัน สองขานี้จะเท่ากัน ทีนี้จะมาวัดดูแต่ตัวนี้มันไม่เสียนะครับจะมาวัดดู วัดยังไง อ่าตัวนี้ขาเล็กเขาเรียกว่าขาเกต แล้วก็เอาเข็มนะครับกลับปรับไปที่ ปรับไปที่ อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ขาเกต แล้วก็ไปจิ้มหาขาถ้าถ้าขึ้นถ้าเอาเข็ม เข็มสีดำไปจิ้มขา เข็มสีแดงเนี่ยจิ้มขาเกตไว้นะครับแล้วก็สีดำไปจิ้ม สองขาเนี่ยขาใดขาหนึ่งนะครับ ถ้ามันขึ้น แสดงว่าขานั้นเป็นขาหนึ่งนะครับนี่นี่ ขาขาข้างบนนี่เป็นขาหนึ่ง จิ้มขานี้ ตัวนี้อาจจะเป็นขาสองนะครับ ทีนี้เราจะจิ้มสลับกัน สีดำจิ้มขาเกต ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปจิ้มขานี่ไม่ขึ้นนะครับนี่ ขาสองไม่ขึ้นทีนี้วิธี ที่จะ เช็คว่ามันใช้ได้ไหม ให้เอา เข็มนะครับไปจิ้ม ขาหนึ่ง สีดำหรือสีแดงก็ได้นะครับจิ้มขาหนึ่งแล้วก็ สี สีนี่ครับสีสีแดงนะครับจิ้มขาสองไว้ แล้วเอาเอาปลายอีกปลายอีก ปลายอีกข้างหนึ่งนะครับไปจิ้มลองสังเกต มิเตอร์เข็มดูนะครับว่า ถ้าเข็มมันขึ้น แล้วก็ เอาเอาปลายสีแดงนะครับไปจิ้ม ไปทิกเขาเรียกว่าทิกนี่นะเดี๋ยวเรามองดูนะครับเดี๋ยว จะได้เห็นชัดๆนะครับเอาใหม่นะครับ นี่จิ้มแบบนี้นะครับจิ้มไว้นะครับ แล้วก็ มองเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เอาไปทิก ทิกแล้วทีนี้ผมผมจะปล่อยปลาย เข็มมันค้างนะครับเข็มมันก็จะค้าง แล้วก็ปล่อยเข็มสีแดงมันจะตกแล้วก็เอาไปทิกใหม่ ที่ปึ๊บใช่ไหมเข็ม เข็มมันเข็มมันก็จะค้างเห็นไหมครับ มองเห็นเข็มแล้วเออเนี่ยเข็มมันจะค้างแสดงว่าตัวนี้คือใช้ได้นะครับไตรแอกตัวนี้ใช้ได้ นะครับไม่เสียนะครับโอเคนะครับ